สวัสดีครับ วันก่อนถ่าย อ้อยนอก นะครับเทสสีตะลองคันดูอ้อยนอก มาฮูฮัวล่าฮาวายนะครับ เดี๋ยววันนี้ให้เพื่อนๆได้ดูอีกคลิปหนึ่งนะครับเป็นอ้อยนอกเหมือนกัน เบลลี่พุดด้านะครับฮาวายก็เป็นอ้อยฮาวายเหมือนกัน มันเป็นอ้อยประดับสวยงามนะครับแล้วก็ไว้เคี้ยวกินนะครับสารนิ่ม นะครับเป็นอ้อยที่นิ่มมากๆนะครับผมก็ลองเคี้ยวดูแล้วนะครับ แล้วก็หวานนะฮะหวานหวานหวานอร่อย ทีนี้จะลองคั้นน้ำดูว่าสีน้ำเป็นยังไงบ้าง นี่นะครับ เดี๋ยวคั้นสีน้ำให้เพื่อนๆได้ดูกัน
ไม่บอกว่าเป็นคน
คั้นยากหน่อยนะครับแต่ว่าเพราะว่า มันเหมือนมัดข้าวต้ม <laughs> มันเอวกิ่วนะครับเอวกิ่ว เอวกิ่ว เดี๋ยวจะดูว่าคั้นเป็นน้ำจะอร่อยหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตอนที่เคี้ยวนี่หวานนะครับหวานแล้วก็ นิ่มหักได้สบายๆนะครับกัดได้ คนที่ฟันไม่ค่อยดีก็กัดได้นะครับเพราะว่ามันนิ่ม แต่ว่า ถ้าสมมติว่าอ้อยนี้ถ้าสมมติว่ามันไม่ขาดน้ำนะครับโดยที่น้ำดีๆมันก็ลำก็ตรงใช้ได้นะครับ แต่ถ้าขาดน้ำนี่เอวจะกิ่วเลย อันนี้ก็ผมขาดน้ำนะครับเอวกิ่ว เอวกิ่วหน่อย ลองคั้นกันดูนะครับนี่สีใช้ได้เลยนะครับสีใช้ได้เลย สีจะคล้ายๆกันเลยกับไอ้มาฮูฮัวล่านะครับ อันนี้เบลลี่พุดด้า ผมมีอยู่กอเดียวเหมือนกันในนี้นะครับยังไม่ได้ขยายพันธุ์ ปลูกไว้ประดับปลูกไว้ดูนะครับเพื่อให้มีพันธุ์รักษาท่อนพันธุ์ไว้นะครับ คือจะได้มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ ก็ไม่ได้ขยายอะไร แต่ว่ากะว่าก็ จะขยายสัก 2-3 กอนะครับ คือไว้ดูสวยงามด้วยไว้เคี้ยวกินด้วยนะครับ เพราะว่ามันเป็นอ้อยด่าง นะครับ
อย่าจี้กระโปงนะไม่ต้องชิม
อ้อยด่างของอาวาย
ไม่ต้องชิมนะอย่าจี้กระโปงนะเดี๋ยวเป็นไฟมาเดี๋ยว
นี่นะครับ นี่คือสี
ตังเลยมา
เนี่ยคือสีนะครับ
จัดไหม
ไม่รู้ดูชัดหรือเปล่านะครับกล้องมันสะท้อนแสงอันนั้นดีกว่า นะครับก็ จะเป็น สีเหลือง เหลืองอมเขียวนะครับเหลืองอมเขียว เดี๋ยวเหมือนเดิมนะครับ อ้อยนิดเดียวได้อยู่แค่นี้นะครับเดี๋ยวเหมือนเดิมผมก็ จะ ใส่ขวดแล้วก็ แช่เย็นไว้อีก เดี๋ยวจะให้ดูแม่ค้าขอขวดนั้นหน่อย ขวดมาฮัวล่าเมื่อวานที่ผมแช่ไว้ตั้งแต่เมื่อวานนะครับเดี๋ยววันนี้จะให้ เพื่อนๆได้ดูนะครับว่าสีเป็นยังไงนะครับมาฮูฮัวล่า
ที่คล้ายๆ
นี่ครับของเมื่อวาน
กันเนาะ
สีคล้ายกันเลย นี่ครับสียังไม่เปลี่ยนนะครับสีไม่เปลี่ยน สีคล้ายๆกัน ก็ สรุปว่ามาฮูฮัวล่านะครับก็คั้นน้ำได้แล้วก็ ไว้2วันนะครับ2วันก็สียังปกติอยู่นะครับสีไม่เปลี่ยนนะครับ สีไม่เปลี่ยน แล้วก็เดี๋ยวค่อยแช่ไอ้เบลลี่บุดด้าไว้อีกนะครับ เบลลี่บุดด้าเดี๋ยวแช่ไว้อีกแล้วก็พรุ่งนี้ค่อยดูอีกว่า เปลี่ยนสีหรือเปล่า นะครับนี่นะครับก็คือสรุปว่ามาฮูฮัวล่านะครับก็ สีอยู่ปกตินะครับปกติไม่มีเปลี่ยนนะครับ โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับวันนี้ก็โดนแค่นี้นะครับสวัสดีครับ